สวัสดีครับ Jeff Satur ครับผม สวัสดีชาว Candy Channel ครับเอ่อคุณวันเสาร์จะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยใน Live on Saturn ครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกคือครั้งที่แล้วคือเรา Live on Saturn คือเล่นสดบนดาวเสาร์ใช่ไหมฮะแต่ครั้งนี้เราไปในสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อน Saturn to Unknown ก็คือสิ่งที่ไม่รู้มาก่อนเลย ในชีวิตจะเป็นอะไรที่ลิงก์กับสิ่งที่ทุกคนเคยฟังมาแหละ แต่จะเป็นอะไรที่ทุกคนจะแบบฮะมันเกี่ยวกันด้วยเหรออะไรเงี้ยผมว่ามันคงไม่มีเพลงเศร้าทั้ง <laughs> ทั้งทัวร์มันคงจะจะหนักไป มันคงจะมีเพลงรักบ้างอะไรเงี้ยเพลงที่แบบโยกบ้างอะไรความน่ารักอะไรเงี้ยมันก็คงจะมีอยู่ในทัวร์เพราะฉะนั้นอาจจะดู trailer เหมือนหนังผีไปนิดนึง แต่ว่าแน่นอนว่าข้างในนั้นมันไม่ได้มีแค่เรื่องของความ dark ความเศร้าอะไรเงี้ยฝากโยกด้วยครับผมฝากฝากไปโยกด้วยนะฮะครั้งที่แล้วเป็นบัตรนั่ง ทุกคนบอกขอบัตรยืนเถอะมันอยากจะ dance นิดนึงอะไรเงี้ยครั้งนี้ก็ไม่แน่ใจบัตรนั่งหรือบัตรยืนนะฮะน่าจะนั่งมั้ง <laughs> เหมือนเดิมแต่ว่าโยกได้ครับสิ่งนี้แหละ คือเป็นความฝันผมคือ World Tour เนี่ยแหละ แล้วการเป็น step ที่แบบเริ่ม Asia Tour อะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราคิดไม่ถึงแล้วนะว่ามันจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยยิ่งตอนที่แบบนั่งแถลงข่าวอ่ะมันก็ยิ่งสะท้อนภาพแรกที่เราแบบเพิ่งปล่อยเพลงแรกออกมาเพลง Highway อะไรเงี้ยแต่มันผ่านมาไม่นานเองอะเราก็ได้เริ่มแบบ Asia Tour หรือว่าเป็น step ที่สองที่เราจะทำ World Tour แล้วอะไรเงี้ยก็ก็เป็นสิ่งที่แบบสุดๆจริงๆ
Soon I'll be at the funeral of all the things I can.